สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจตำรวจป่าศรัทธาธรรม มื้อนี้นำเสนอ ตามฮอยครูบาอาจารย์พ่อแม่ปู่ย่าตายายมาเว้าสู่กันฟังในเรื่องบุญข้าวสาก บุญข้าวสากนี่ถือว่าเป็นบุญสำคัญของพี่น้องชาวอีสาน บุญข้าวสากจัดขึ้นมาเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว และเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับสัตว์นรกหรือผีเปรต โดยจัดทำพิธีกรรมในวันขึ้น15ค่ำเดือน10ของทุกปี มาติดตามกันเลยนะครับ ใน 12 เดือนถ้ามาถึงเดือนกันยายน นับว่าเป็นเดือนสำคัญสำหรับการไหว้ และก็เคารพบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ส่วนใหญ่ก็ฮู้จักมักคุ้นกันดี อย่างเช่นว่าวันศาสตร์จีนวันศาสตร์ไทย แต่ความเป็นจริงแล้วครับในแต่ละภูมิภาคนี่ เพิ่นก็สิเอิ้นแตกต่างกันไป บุญข้าวสากนี่พี่น้องชาวอีสานฮู้จักกัน บุญชิงเปรตนี่อยู่ที่ภาคใต้ ถ้าเอิ้นบุญสลากพัดนี่ก็สิอยู่ภาคเหนือ ส่วนบุญข้าวสากนี่สิอยู่ภาคกลาง แม้นว่าสิเอิ้นแตกต่างกันไปแต่ว่าวัตถุประสงค์ก็คือทำบุญจัดขึ้นมาเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว และก็เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับให้ภูตผีปีศาจ ตามประเพณีพิธีกรรมเพิ่นสิจัดขึ้นในวันขึ้น15ค่ำเดือน10ตามตำนานบุญข้าวสากมีอยู่ว่า มีเรื่องเล่าไว้ในธรรมบทบอกว่า มีลูกชายเศรษฐีผู้หนึ่ง เมื่อพ่อสิ้นชีวิตไปแล้ว แม่ก็หาหญิง เมื่อพ่อสิ้นชีวิตไปแล้ว แม่ก็ได้หาหญิงที่มีอายุและก็ตระกูลเสมอกันมาเป็นภรรยา แต่อยู่นำกันมากะหลายปีบ่มีลูก แม่จึงหา ผู้หญิงใหม่มาเป็นภรรยาให้อีก ต่อมาเมียน้อยก็มีลูก ฝ่ายเมียหลวงก็เลยอิจฉา จึงคิดฆ่าทั้งลูกและก็เมียน้อยไปเสีย ด้านฝ่ายเมียน้อยก่อนสิตายนี่ก็ได้คิดอาฆาตเมียหลวงไว้ ชาติต่อมาฝ่ายหนึ่งไปเกิดเป็นแมว อีกฝ่ายหนึ่งไปเกิดเป็นไก่ แมวก็ได้กินไก่กินไข่ ชาติต่อมาอีกฝ่ายหนึ่งไปเกิดเป็นเสือ อีกฝ่ายหนึ่งไปเกิดเป็นกวง เสือก็เลยไปกินกวงกินลูกเขา ชาติสุดท้ายฝ่ายหนึ่งไปเกิดเป็นคน อีกฝ่ายหนึ่งไปเกิดเป็นยักษินี ส่วนผู้ที่เกิดเป็นคนนี่ก็เลยไปแต่งงานแล้วก็คลอดลูกออกมา นางยักษินีก็ไปจองเวรเขาอีก ได้ตามไปกินลูกเขาถึงสองครั้งสองครา ต่อมาก็มีท้องเป็นคนที่สาม นางก็เลยได้หนีไปอยู่กับพ่อแม่ของตนพร้อมกับสามี เมื่อคลอดลูกออกมาก็เห็นว่าปลอดภัย แล้วก็พากันเดินทางกลับบ้าน ในระหว่างเดินทางพอดีนางยักษินีมาพ้อเขาอีก นางยักษินีเห็นก็ไล่ทันทีไล่ทั้งนางแล้วก็ไล่ทั้งลูก เอ้าหอบกันไปจูงกันไป นางก็พาหนีไปพร้อมกัน เข้าไปในเขตเชตวันมหาวิหาร ซึ่งพอดีพระพุทธเจ้ากำลังแสดงพระธรรมอยู่ในขณะนั้น นางและสามีจึงได้นำลูกน้อยไปถวายขอชีวิต นางยักษ์ก็ตามเข้ามาในเขตเชตวันมหาวิหาร แต่ก็เข้ามาในเขตมหาวิหารบ่ได้ เพราะว่าถูกเทวดากางกั้นเอาไว้ ห้ามไว้ พระพุทธเจ้าจึงโปรดให้พระอานนท์ไปเอิ้นนางยักษ์เข้ามาฟังพระธรรมเทศนา พระองค์ทรงสั่งสอนบ่ให้พยาบาทอาฆาตจองเวรจองกรรมกัน แล้วก็โปรดให้นางยักษ์เนี่ยไปอยู่ตามหัวไฮ่ปลายนาเสีย แต่ว่านางยักษ์ตนนี้ก็มีความรู้เกี่ยวกับฟ้าฝนชลทานเป็นอย่างดี แล้วก็สิมาแจ้งให้ชาวบ้านชาวเมืองเขาได้ทราบอยู่เป็นประจำ ชาวเมืองเขาเจ้าก็เลยให้การนับหน้าถือตา จังได้นำข้าวปลาอาหารไปส่งนางยักษ์อยู่ ได้อยู่ได้กินอย่างบริบูรณ์สม่ำเสมอ นางยักษ์ก็นำอาหารเหล่านั้นไปถวายเป็นสลากภัตแด่พระภิกษุสงฆ์ นำไปให้พระสงฆ์วันละ8ที่อยู่เป็นประจำ ชาวอีสานถือเอาการถวายสลากสกภัต หรือว่าบุญข้าวสากนี่เป็นบุญประเพณีสืบต่อกันมา และก็เมื่อถึงมื้อทำบุญข้าวสาก นอกจากสินำข้าวสากไปถวายพระภิกษุ แล้วก็นำไปวางไว้บริเวณวัด เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับญาติผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ผู้ที่เฮ็ดไร่ใส่นาก็สินำเอาอาหารไปเลี้ยงนางยักษ์ หรือผีเสื้อนาในบริเวณนาของตน เปลี่ยนจากนางยักษ์เอิ้นว่าผีตาแหก นั่นคือเรื่องราวที่ไปที่มาของการทำบุญข้าวสาก มาถึงขั้นตอนพิธีทำบุญข้าวสากว่าเฮ็ดจั่งใด ก่อนสิฮอดมื้อบุญ ชาวบ้านก็จะเตรียมอาหารต่างๆห่อด้วยใบตองไว้ตั้งแต่เช้ามืด ข้าวสากก็สิห่อด้วยใบตองกล้วย กรัดด้วยไม้ กรัดท้ายกรัดหัว มีรูปคล้ายปีกล้วย หรือว่าห่อข้าวต้ม แต่ว่าก็บ่ได้พับสั้นถึงขนาดนั้น ต้องเย็บติดกันเป็นคู่เป็นคู่เด้อ ห่อที่หนึ่งก็คือห่อหมากห่อผู้บุรี ห่อที่สองคืออาหารข้าวหวานอย่างละเล็กละน้อย ประกอบกันไป ในห่อข้าวหวานก็สิมีหนึ่งข้าวเหนียว เนื้อปลา เนื้อไก่เนื้อหมู แล้วก็ใส่ลงไปอย่างละเล็กละน้อย ถือว่าเป็นอาหารข้าว ส่วนกล้วยอ้อยฝรั่งแตงโมสับปะรดฟักทองก็แล้วแต่สิหาได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอาหารหวาน ขั้นตอนการเตรียมข้าวปลาอาหารเรียบร้อยแล้ว พอฮอดวันขึ้น15ค่ำเดือน10ตอนเช้าก็สินำภัตตาหารไปถวายพระภิกษุสามเณรยามมื้อเช้า พอถึงเวลาประมาณ9โมง10โมงพระสงฆ์ก็สิตีกองโฮมหรือว่าตีกองร่วม ญาติโยมก็สินำข้าวปลาอาหารที่เตรียมไว้มาถวายพระสงฆ์ โดยการถวายนี่ก็ใส่การจับสลาก เมื่อได้เวลาทุกคนมาพร้อมกันแล้ว ผู้ที่เป็นหัวหน้าก็สิกล่าวนำคำถวายสลากภัต ญาติโยมว่าตามจบ แล้วก็นำให้พระเณรจับสลาก พระเณรจับได้สลากของผู้ใด ผู้เป็นเจ้าของผ้าเข่า และก็เครื่องปัจจัยทายทานก็นำไปประเคนให้พระรูปนั้นๆ จากนั้นพระเณรจะฉันเพล ให้พรญาติโยม พากันรับศีลรับพรกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว เสร็จจากพิธีทางสงฆ์แล้ว ชาวบ้านก็สินำเอาห่อข้าวสากไปวางไว้ตามบริเวณวัด ตามธาตุที่บรรจุกระดูกปู่ย่าตายายบรรพบุรุษ พร้อมกับจุดเทียนบอกกล่าว ให้ญาติผู้ที่ล่วงลับไปแล้วมารับเอาอาหารและผลบุญที่อุทิศให้ นอกจากนี้ชาวบ้านก็ได้นำเอาอาหารไปเลี้ยงตาแหก อยู่ที่นาของเจ้าของเป็นอันว่าเสร็จพิธีในการทำบุญข้าวสากในปีนี้ ถ้าเว้าถึงบุญข้าวสากในแต่ละปีแล้ว บุญข้าวสากสิเป็นบุญประเพณีที่เรียบง่ายบ่หวือหวา และก็บ่มีการละเล่นแสงสีเสียงดึงดูดนักท่องเที่ยวแต่ประการใด ถึงกระนั้นประเพณีก็เต็มไปด้วยสายสัมพันธ์ในครอบครัว ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเครือญาติ แสดงออกถึงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้ว นี่แหละครับเรื่องราวจากบุญประเพณีของพี่น้องชาวอีสานที่เอิ้นว่าบุญข้าวสาก พี่น้องเฮาเตรียมตัวหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปวัดไปว่าเด้อแม่เด้อ ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับฟัง ไว้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไป เพจตำรวจป่าศรัทธาธรรมนำมาฝาก ตามรอยทางรอยธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หีดเข้าคองประเพณี หีด12คอง14นำมาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำทุกเดือน อย่าลืมกดติดตาม เฮามีข่าวใหม่ เฮามีเรื่องเล่าใหม่ๆมาฝากอยู่เป็นประจำ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ